สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเดียทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเดียเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 9 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูเดียมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ มาฝากเด็กๆค่ะ แต่กิจกรรมนี้มีการเตรียมอุปกรณ์นะคะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์เองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ มีอยู่ในบ้านของเด็กๆเองแล้วนะคะ มีอยู่2อย่างค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็คือ กระดาษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษเหลือใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษนิตยสารได้หมดเลยค่ะเด็กๆแต่ว่ากระดาษนี้นะคะจะต้องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดใหญ่ขนาดเล็กได้หมดเลยค่ะเด็กๆ 2นะคะก็คือหลอดกาแฟที่พับได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมจรวด และปล่อยจรวดกันเลยค่ะ
วิธีการทำจรวดน้อย อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็มีหลอดค่ะ เด็กๆหาในบ้านได้เลยนะคะ ต่อไปเป็น กระดาษค่ะ จะใช้กระดาษสี กระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษนิตยสารนะคะ กระดาษ A4 ได้หมดเลยค่ะ ให้เด็กๆตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูเดียจะมาชวนเด็กๆไปพับนี่ค่ะจรวดแบบนี้เลย เหมือนคุณครูเดียเลยนะคะ พับไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเด็กพับไม่ได้ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่พับให้นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาเล่นด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบกระดาษที่เด็กๆเลือกเลยค่ะ1แผ่นนะคะ แบบนี้นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านเท่านะ ให้เด็กๆพับครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ พับครึ่งหนึ่ง จากนั้นเด็กๆคลี่ออกมาค่ะ แล้วก็พับจากปลายด้านหนึ่งไปหาปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็รีดค่ะ เด็กๆคลี่ออกมานะคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งค่ะ ให้เป็นรอยเหมือนกันเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้ นำ ด้านนี้นะคะ พับเข้าหากันให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะเด็กๆจากนั้นค่ะเด็กๆดูนะคะ ให้นำปลายด้านนี้นะคะ มาพับต่อกัน ให้มาพับแบบนี้นะคะเด็กๆ ให้เป็นแหลมๆเลย จะได้เป็นรูปจรวดที่แหลมมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ แบบนี้นะ เราจะพับเหมือนกันทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยค่ะ ชึบ พับเลยนะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับเหมือนเดิมค่ะ พับเข้ามาเหมือนเดิมเลย ใกล้เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ใกล้จะได้เป็นจรวดนะคะ แล้วก็เราก็จะไปเล่น สนุกๆกันเลยค่ะ พับไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะว่ากระดาษจะใช้อะไรก็ได้นะคะ กระดาษนิตยสาร กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรที่มีอยู่ในบ้านได้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆจะเห็น ปลาย เห็นปลายแบบนี้นะคะ ให้เราพับออกค่ะ พับออกแบบนี้นะ พับออกแบบนี้นะ ชึบ เอามาให้หมดนะ เอาปลายมาให้หมดนะ จากนั้นพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็พับเหมือนกันเลย ชึบ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใกล้เป็นจรวดแล้ว จรวดมีรูปทรงเป็นอะไรคะเด็กๆ เมื่อเราพับแล้ว รูปทรงเขาจะ กลายเป็น สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ แบบนี้นะ เราได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็คลี่ออกนะคะ แล้วก็ทำให้ข้างในมันพองๆแบบนี้ เราก็จะได้จรวดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเล่นค่ะ เล่นโดยเอาจรวดวางนะคะ แล้วเราก็เอาหลอดกาแฟของเราเนี่ย ยัดไปแล้วเราก็จะใช้แรงลมของเราเป่าเพื่อให้จรวดพุ่งขึ้น เอ๊ะ เด็กๆจะเป่าจรวดได้สูงขนาดไหนนะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ
เมื่อทำเสร็จแล้วเรามาทดลองปล่อยจรวดของเรากันเลยค่ะ
สนุกไหมคะเด็กๆ จรวดของเด็กๆพุ่งสูงได้ถึงขนาดไหนนะ ถ่ายคลิปมาอวดคุณครูเดียด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆประดิษฐ์เสร็จนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเดียก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษตามหน่วยการเรียนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ คำแรกนะคะเด็กๆ
Police. Police.
ตำรวจ
ต่อไปค่ะคำที่สอง
Soldier, soldier.
ทหารบก
ต่อไปค่ะ
Nurse, nurse.
พยาบาล
ต่อไปค่ะคำที่ 4 ค่ะเด็กๆ
Doctor, doctor.
หมอ
ต่อไปค่ะคำที่ 5 แล้วนะคะเด็กๆ
Teacher, teacher.
ครูอาจารย์
ต่อไปค่ะคำที่ 6 นะคะเด็กๆ
Farmer, farmer.
ชาวนา
ต่อไปค่ะคำที่ 7 คำสุดท้ายนะคะ
Pilot, pilot.
นักบิน
และต่อไปนะคะคุณครูเดียก็จะมาแนะนำแบบฝึกทักษะ วันนี้คุณครูเดียจะให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบใบงาน แบบฝึกทักษะไปทำพร้อมๆกับคุณครูเดียเลยค่ะ
คำแนะนำให้เขียนคำศัพท์ตามรอยปะ ระบายสีภาพให้สวยงาม และฝึกอ่านคำศัพท์ คำแรกค่ะ footballer footballer แปลว่านักฟุตบอลนั่นเองค่ะ F O O T B A L L E R footballer แปลว่านักฟุตบอลนะคะ ต่อไปค่ะ pilot pilot P I L O T pilot แปลว่านักบินนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ postman postman แปลว่าบุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะ P O S T M A N postman ต่อไปค่ะ nurse nurse แปลว่านางพยาบาลค่ะ N U R S E nurse แปลว่าพยาบาลค่ะ ต่อไปค่ะ astronaut astronaut A A A S T R O N A U T astronaut แปลว่านักบินอวกาศนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายค่ะ Farmer farmer F A R M E R farmer แปลว่า ชาวนานั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ
เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูเดียได้ดูด้วยนะคะ และอย่าลืมกิจกรรมตั้งแต่ตอนต้นของเราก็คือจรวดน้อยนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆปล่อยจรวดแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปนะคะ ส่งมาให้คุณครูเดียดูด้วยนะครูเดียอยากรู้ค่ะว่าเด็กๆปล่อยจรวดได้สูงขนาดไหน อย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูเดียได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย